สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่นะครับโดยภาพรวมของตัวคุณเองแล้วนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นเป็นไพ่3เหรียญ3เหรียญแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างดูโฟกัสหรือว่าอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของสิ่งต่างๆกับความรักความสัมพันธ์นะครับมากขึ้นหรือตัวเราเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูปรับกันคุยกันหรืออาจจะมีการแบบนัดพบกันเจอกันมากขึ้นนะครับหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเนาะเหมือนเราค่อนข้างดูแบบ เขาเรียกว่าพิเคราะห์พิจารณากับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นหรือว่าเราอาจจะมีแนวโน้มความรู้สึกกับในเรื่องของการคิดการทำอะไรเนี่ยมักจะมี การแบบเหมือนติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะครับพูดคุยเจรจาหรืออาจจะแบบเคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ตัวเราเองหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันนะครับมันทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะดังนั้นบอกเลยว่าสามเหรียญมันคือโอกาสมันคือสิ่งที่เราจะได้รับหรือเราอาจจะให้โอกาสในการ ปรับหรือการแก้ไขสถานการณ์กับในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ดีขึ้นนะครับมีการพัฒนามีความโดดเด่นมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่สามารถที่จะ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับถึงแม้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะแบบ อึดอัดใจนิดนึงอ่ะกับในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างหรือบางครั้งความรักอาจจะดูเหมือนไม่ชัดเจนบ้างในบางครั้งแต่อยากจะบอกว่าถ้าตัวเราเองอ่ะไม่ปิดใจหรือไม่แบบเนกาทีฟเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปเรายังมีโอกาสที่เราจะยังคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยเราอาจจะต้องแบบให้เวลาในการคิดในการตัดสินใจเราอาจจะต้องพยายาม balance สมดุลตัวเองนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อีกสักหน่อยหนึ่งมีไพ่ The Justice มาดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกุมกับลัคนาเมษนะครับมันแปลว่าเป็นราชาโชคด้วยนะครับและเป็นโกมุตเกณฑ์ด้วยมันแปลว่าตัวเราเองเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ความเที่ยงธรรมนะครับหรือโอกาสดีๆกับการคิดการทำเนี่ยทุกอย่าง balance สมดุลนะครับหรือพยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจ มันยังพอทำให้ตัวเราเองนั้นเห็นหนทาง หรือสามารถจะเปลี่ยนแปลงคลี่คลายสถานการณ์นะครับกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้น The Justice แปลว่าถ้าเราต้องการที่จะปรับสมดุลเคลียร์กับในเรื่องของ ความรู้สึกระหว่างกันและกันระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น มันยังมีข่าวดีนะครับมันยังมีอะไรที่เราจะทำให้มีความสุขความสมหวังได้จากไพ่ The Sun The Sun แปลว่าความหวังใหม่แปลว่าการเริ่มต้นแปลว่าความสุขนะครับกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเอง คืออยากจะบอกว่า The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ Rider Waite เลยนะครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวเราเองสามารถที่จะหาหนทางกับการแก้ไขปัญหาได้ หรือเราสามารถที่จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับและเคลียร์กันลงตัวได้ดีขึ้นพระ Justice มาพร้อมกับ The Sun ยังไงเราก็สามารถที่จะปรับและแก้ไขได้ ถ้าเราพยายามแบบ รักตัวเองก่อน เราต้องหันกลับมารักตัวเองก่อน แล้วเราค่อย มีความสัมพันธ์ที่มันจะมีการเติบโตและพัฒนาได้ มันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราก่อน เพราะถ้าเกิดตัวเรายัง negative อยู่ ความสัมพันธ์มันไม่มีทางดีได้นะครับ เพราะอะไร บางทีอ่ะเขาอยากจะทำดีกับเรา เราก็งอน เราก็แบบเหมือนพยายามแบบหาเรื่อง พยายามจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราคิด negative มันจะเป็นแบบนั้น ถูกไหมครับ เรามัวแต่ก้มหน้าก้มตา มัวแต่นอย มัวแต่แบบเหมือน อะไรแบบเนี้ย คือ negative อยู่อะเนาะ คือคุณ negative ได้แต่คุณต้องรีบฟื้นตัวเองขึ้นมา อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับปัญหา อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึก ถ้าเราต้องการที่อยากจะปรับสมดุล อยากจะเคลียร์ อยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เราก็ต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองไปก่อนนะครับ โดยการที่เราต้องพยายามปล่อยวาง โดยการที่เราต้องพยายามหาแสงสว่าง เห็นไหม คือผู้หญิงคนนี้กำลังโศกเศร้านะครับ เสียใจอยู่กับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่กับบางสิ่งที่มันดูแบบ ไม่โอเคเลยล่ะนะครับ แล้วมีนกมาเกาะหน้าต่างแล้วมีดวงตะวันกำลังจะขึ้นมา ปริศนาไพ่บอกว่ามันมี The Sun เห็นไหม ไพ่ร้อยเรียงกันแบบนี้เลยอ่ะ มันมี The Sun มาแปลว่าคุณกำลังจะเห็นแสงสว่างนั้นแล้ว อยู่ที่ตัวเราอ่ะจะรับมันไวไหม หรือคุณยังจะก้มหน้าก้มตาต่อไปที่จะเศร้า หรือคุณยังจะก้มหน้าก้มตาอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น ฉันก็แบบเศร้าอยู่แบบนี้แหละนะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก แล้วก็ไม่มีความสุขด้วยทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วย เพราะอะไรครับ เรามัวแต่ negative อยู่กับความรู้สึก เราอย่าไปคิดมาก อย่าไปวิตกกังวลจนเกินไปกับในเรื่องของปัญหา จริงอยู่ว่าปัญหามันอาจจะเข้ามาได้ มันทำให้เราค่อนข้างดูแบบหมดศรัทธากับความรัก หรือเราอาจจะเหนื่อยกับความรักนะครับ หรือเราอาจจะแบบ น้อยใจนะครับวิตกกังวลกลัวเขาจะไปกลัวเขาจะไม่อยู่กลัวเขาจะไม่รักหรือใดๆอะไรแบบนี้เป็นต้นคือบอกไว้ก่อนว่าเราต้องหันกลับมารักตัวเองก่อนนะสมดุล balance รักตัวเองซะนะครับ1ถ้วย1ถ้วยแปลว่าเราต้องรู้จักเปิดใจยอมรับและก็รักตัวเองเหมือนแม่มดคนนี้กำลังกอดถ้วยที่มันมีความรู้สึกที่แบบ ถึงแม้มันจะมีแค่ถ้วยเดียวอะถ้วยเดียวมันแปลว่าอยู่คนเดียวอะเราก็มีความสุขหรือเราก็มีความรู้สึกที่ดีได้หรือเราก็สามารถที่จะดำรงอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะอดทนกับความรู้สึกเหล่านี้ได้หรือเราสามารถก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับคือ1ถ้วยคือการหันกลับมารักตัวเอง การที่เรารักตัวเองอ่ะมันจะเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะทำให้ตัวเรานั้นไปสู่ฝั่งฝันในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะมันมีไพ่เดอะซันมาแล้วมันแปลว่าเราสามารถหาทางออกได้หรือเราสามารถที่จะแบบเจอแสงสว่างที่ดีขึ้นหรือเราอาจจะสามารถทำให้ความรักของเรานั้นกลับมาคืนดีกันก็ได้เช่นกันนะครับมันมีหลายวิธีมากๆที่จะทำให้ความรักของเรานั้นยังไปต่อได้เพียงแต่เราก็ต้องเปิดใจยอมรับบางคนเนกาทีฟบางคนแบบ เขาเรียกไงดีละเหมือนแบบไม่โอเคต่อความสัมพันธ์แต่ก็ไม่กล้าจะปล่อยเขาไปนะบางครั้งเพราะอาจจะมีความรู้สึกแบบโกรธแค้นหรืออาจจะแบบเหมือน มีปัญหาหรือเคืองมากอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราแบบทั้งเจ็บทั้งรักอ่ะยิ่งรักมากก็แค้นมากอ่ะในบางคนน่ะคืออยากจะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับคุณไปมีความสุขกับคนอื่นดีกว่ากับการที่เราต้องมาจมอยู่กับความทุกข์ความแค้นนะครับแก้แค้นคืนไปมันก็ไม่มีอะไรดีหรอกนะครับถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดยังไงเขาก็ได้รับโทษของเขาแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับ ขนาดเราไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขาเรายังต้องรับเลยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกไหมแล้วทำไมเขาจะไม่ได้รับในสิ่งที่เขาทำล่ะเพียงแต่บางทีเราอาจจะไม่เห็นผลแบบทันตาหรือเราอาจจะไม่ได้แบบรับรู้ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้รับแล้วก็ได้เพราะเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้คุณเห็นเนาะประมาณนั้นอันนี้ก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องให้เวลานิดหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยหันกลับมารักตัวเองที่สุดนะเพื่อเราจะได้แบบมีพลังงานมี energy กับการที่เราจะก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคและปัญหาไปในทิศทางที่ดีได้ไพ่บอกว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกตัดจบ move on หรือคุณจะเลือกอยู่ต่อก็ได้ถ้าคุณจะเลือกอยู่ต่อคุณก็ต้องอดทนโดยการที่เราอย่าไปก้มหน้าก้มตาแบกรับหรืออย่าพยายามไปปิดกั้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไป อย่ามัวแต่ไปดูในลักษณะที่ว่าแบบ จมอยู่กับปัญหาจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นความอึดอัดความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่ตอบรับไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่นะครับคืออยากจะบอกว่าสิ่งที่เราเจอมันไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอกถ้าเราไม่ไปยึดติดกับมันจนเกินไปถ้าเราปล่อยวางได้นะครับแป๊บเดียวมันก็ไปจากเราแล้วอะเหมือนน้ำเวลาน้ำท่วมเรากักมันไว้อะยังไงน้ำก็ยังท่วมอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราเปิดเนี่ยมันเจ็บครั้งเดียวแล้วมันก็ไปเลยนะครับแบบนั้นเป็นต้นน่ะ นะดังนั้นก็อยากจะบอกว่าบางครั้งอ่ะเราก็ต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ตัวเองไปบางครั้งอ่ะทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงนะดวงชะตาเขาไม่ได้ให้เรามาแบบนี้ลักษณะที่แบบว่าโอเคทุกอย่างจะดูแบบราบเรียบทุกอย่างจะแบบราบลื่นนะครับคนเรามันเกิดมามันต้องมีปัญหามันต้องมีอุปสรรคมันต้องมี การแก้ไขปัญหามันคือสิ่งที่มันควรต้องเป็นอันนี้เราอย่าไปยึดติดเป็นสรณะว่าแบบฉันจะต้องแบบคนแบบนั้นแบบนี้บางคนนะครับคิดผิดในลักษณะที่ว่าถ้าเขาเป็นคู่ของเราเขาก็คงจะแบบว่าไม่มีแบบวิบากกรรมต่อกันอะบางทีมันก็ไม่เชิงอะนะครับมันก็ไม่ใช่นะเนาะแต่ถึงบอกว่าบางครั้งแล้วอะเขาบอกว่า บางคนคนที่เป็นคู่กันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบว่ายากหรือไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องพยายามมากเกินไปอ่ะมันก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ถ้าเขากับเราเป็นคู่กันนะครับแต่บางครั้งผมก็อยากจะบอกว่าในดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนเป็นพินทุบาทเรื่องความรักบางคนแบบดวงความรักมันก็โอเคมันก็ดีนะอะไรแบบนี้มันต่างกันนะครับมันไม่ได้แบบว่าทุกคนจะแบบเหมือนกันทั้งหมดไงดังนั้นก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องผ่านด่านทดสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันอาจจะมีความอึดอัดใจบ้างมีความรู้สึกที่เขาแบบดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายดูไม่แคร์กันเลยในเรื่องของบางครั้งอ่ะมันก็ดูเงียบไปบ้างมันก็มีนะครับเพราะว่ามันมีไพ่สี่ดาบมาสี่ดาบมันคือการหยุดพักมันคือการหยุดนิ่งมันคือสิ่งที่เราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ไปต่อหรืออาจจะดูหยุดแบบค้างชะงักอยู่สักพักหนึ่งแต่อยากจะบอกว่ามันมีเดวิลมาด้วยบางครั้งอ่ะเขาก็อาจจะแบบคุณอาจจะสงสัยแหละว่าการที่หายไปเงียบไปเนี่ยแปลว่าเขามีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือเขามีอะไรนะครับกับในเรื่องของ something wrong หรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นหรือเขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไปอะไรแบบเนี้ยนะครับเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีคนแบบสงสัยหรืออาจจะมีแบบ third party ไหมอะไรแบบเนี้ยถามว่ามันมีไหม มันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้แบบ 100% เพราะอะไรครับ คุณเกิดราศีเมษลัคนาเมษมีเป็น10ล้าน100ล้านคนในโลกใบนี้มันไม่มีทางที่เมษจะโดนทุกคนหมดแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่ไงนะครับมันก็มีบ้างอ่ะแต่ว่าส่วนมากคือมันก็ไม่ได้แบบไปโฟกัสว่าแบบจะต้องมีเสมอไปแค่มันอาจจะไม่ชัดเจนอ่ะยังพอใช่แต่ถ้ามันแบบว่ามีถึงขั้นแบบมีทุกคนอันนี้มันไม่ใช่หรอกนะครับดังนั้นเราก็อาจจะมีความรู้สึกแบบว่า ปิดกั้นตัวเองแล้วเราก็เลยอาจจะโปรเทคตัวเองโดยการที่เราอาจจะมีความรู้สึกที่มีความระแวงมีความสงสัยตรงนั้นได้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับใครที่เห็นกับตาว่าโอเคเขามีหรือจับได้จริงๆว่าเขามีจริงอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ใครที่แบบยังไม่จับได้ยังไม่มียังไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลนะครับเราต้องอยู่กับความเป็นจริงถ้าเรายังไม่รับรู้เรายังไม่เห็นเรายังไม่ได้ยิน กับปากอย่าเพิ่งตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะเพราะว่าเราก็ต้อง balance สมดุลตัวเองไปก่อนไพ่ยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวเราเองต้องมองการไกลสักนิดนึงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าตัวเราเองยังเปิดรับเปิดกว้างนะครับและยังรอคอยกับความรู้สึกบางคนอยากจะ move on ก็ move on ได้แต่ใครที่ยังอยากรอคอยคุณก็ยังต้องให้เวลากับการอดทนและรอคอยอีกสักพักหนึ่งมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้น The Emperor แปลว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการที่จะเป็นแบบ คือความเป็นตัวของตัวเองอะนะครับเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองหรือตัวคุณเองอาจจะต้องการที่จะให้เขา follow ตามเราหรืออาจจะอยากให้เขาทำตามในสิ่งที่เราเป็นนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมี bias นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับ relationship ได้ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า ราศีเนี่ยมันเป็นราศีเมษแล้ว คำทำนายนี้ก็เป็นของราศีเมษด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้าง bias กับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจด้วยนะครับเพราะบางอย่างเราอาจจะไม่ได้รู้ไงดังนั้นเราก็ลองให้โอกาสกับการที่เราต้องเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าใครยังไม่ชัวร์เนาะแต่ถ้าใคร make sure แล้วโอเคอันนี้เราก็ตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ยังไงไพ่บอกว่ายังไงก็มีโอกาสที่คุณจะได้ความ successful ได้จากไพ่ The Sun นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ